ดบ้านแม่
กินข้าวเสร็จต้องทำยังไงครับ
ล้างจาน เสร็จแล้ว
เสร็จเอามาไว้ข้างบน ล้างต่อไป ล้างช้อนด้วย
อันต่อไป
มันมีกี่ใบอ่ะ มีสองใบนะ
ฮะ
ดูดีๆ คลี่ออก เออ อ่า ทำยังไงต่อ ล้างน้ำเปล่า
ดู สบู่เยอะเลย